สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดสดเด่นชัยครับ เดี๋ยวจะถ่ายรับชมครับ ตอนนี้เป็นเวลา 6:43 น.ครับนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งฝั่งโน้นครับ ถ้าสมมติตรงไปฝั่งนี้จะเป็น สถานีรถไฟเด่นชัยครับ เราจะเดินข้ามฝั่งไปเข้าซอยตรงนี้นะครับ ไปครับนี่ ทุเรียนครับ ว้าว ทุเรียนครับแตงไทย กระท้อนมะม่วงครับโอ้200พืชผักสวนครัวครับ แตงโม ไป อู้นกพิราบ สินค้า แบกกับพื้นครับนี่ ผักสดครับ10 บาท20 บาท ครับบรรยากาศตรงนี้เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังของตลาดสดเด่นชัยครับ เมืองแพร่นะครับ มะนอย โอ้ลอตเตอรี่ครับ ร้านขายของชำครับ ด้านหลังตลาดครับตรงนี้ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่ ขายเสื้อผ้า ศาลเจ้าปึ่งเถากงมากเด่นชัยครับ โอ้ร้านขายของชำเคลื่อนที่แล้ว โอ้มีอะไรครับเนี่ย อ๋อร้านขายปลาดุก ปลาดุกสดครับนี่ศาลเจ้าครับ หน่อไม้
หน่อไม้ยอดฟักทอง
โอ้ ปลาดุกปิ้ง
ยังควายเหรอ
หอมหอม
บอลล้ำเอ๋ปะโท จะได้บอลล้ำแล้ว
เออปลานิลครับ
ไก่ จีดแดงแบบจีดควายเลยปันว่ะ
<laughs>
กระจีนแดงกะล้ำนะคะมันเปยแล้วมันล้ำจะไหน
เอาแม่ค้าเริ่มมีปากเสียงกันครับ อันนี้คืออะไร ซาลาเปา ครับกับแหนมครับ <laughs> นี่
อีกสบายใจเอาเบอร์สองเด้อ
กบย่าง
เอาละจ้ะ
<laughs> กบย่าง
เป็นไรจ้ะคุณย่า
ไม่กี่บาทครับป้า
มี50กับ60อีเกียดก็มี
อ๋อ เกียรติก็มี
อีเกียดก็มีจ้า
นี่ครับแม่ค้าครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ได้เลยไม่เป็นไรจ้ะ
ขนมครก
ขนมครกค่ะขนมครกโบราณข้าวเหนียวปิ้งค่ะกล้วยปิ้งค่ะ
ขนมครกโบราณ ขนมครกโบราณครับ
เอาเบอร์ยาง สองหายไปแล้วเบอร์10หายไปแล้ว เอาข้าวต้มมาดอก
แล้ว ข้าวต้มเหรอคะ
สอง 10
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้เจ้าถิ่นครับ
เป็นอะไรเนาะเรียงคิวเรียงแถว
โอ้ร้าน กับข้าวถุงไม่เปิด น่าจะหยุดเข้าพรรษาครับ พ่อค้าแม่ค้าน้อยครับ อ๋อ ย้ายมาอยู่ตรงนี้ครับ เจ๊โวยวายครับ นี่ ข้าวขาหมูนี่
เชิญค่ะ
ว้าว
ค่ะ
คากิ
นี่ขาหมู
ครับผม
อันนี้ขนม
แกงฮังเลขนม
อะไรคะ พลอยเอาข้าวนั้นมาขายให้หน่อย ขายเอาข้าวดำให้เขาหน่อย
แกงถุงน่ากินมาก
อันนี้ปลาสามรสนะคะ
ครับผม
ทานตรงนี้ได้นะคะ
เกาครับ นี่ครับ
ดีค่ะ
ครับ อาหารสด ไก่สดครับ โอ้มีปลาไหลด้วยนะ แกงหน่อไม้ แกงผัก ลาบหมูพะโล้ครับ ขนมไทย โอ้บ้าบิ่นก็มีครับใน แคบหมู แผงผลไม้ครับ ที่นี่ตลาดสดเด่นชัยครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเมืองแพร่ครับเดี๋ยวไปถ่ายตลาดที่ในตัวเมืองมาให้รับชมครับ ข้าวโพดครับนี่ ข้าวโพด หน่อไม้ ครับบรรยากาศครับ หน้าตลาดครับนี่ อันนี้คือมีอะไรบ้าง ต้มจืด ผัดเผ็ดปลาดุก ผัดหน่อไม้ อันนี้ผัดหนึ่งลูก
แกงใบตูน
แกงใบตูนครับน้ำพริกกะปิ ผักทอดครับนี่ บรรยากาศตอนเช้าครับ ที่นี่เด่นชัยนะครับ ตรงไปก็เป็นสถานีรถไฟเด่นชัยครับ รถสองแถวครับเนี่ย แพร่เด่นชัยนี่ ผมเคยขึ้นนะครับเนี่ย วิถีชีวิตครับ เดี๋ยวข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น วิถีชีวิต ชาว อำเภอเด่นชัยครับจังหวัดแพร่ครับ ตลาดสดครับนี่ เดี๋ยวดูแผงไอ้นี่อีกรอบ โอ้โหหน่อไม้ใหญ่มาก ว้าว
ไม่กล้าไปแจกเข้ากล้อง จะได้ขายดีแจกมาเข้า
แม่ทอนแก800
แกงฮังเลลาบหมู
ฮังเลลาบหมูค่ะ
หน่อไม้
แล้วก็คั่วไก่ค่ะ
นี่ปลาหมอคางดำ
ไม่ใช่ค่ะปลานิล
<laughs> ปลานิลนะ
กำลังฮีตมันก็ ปลาหมอคางดำกำลัง
โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวถ่ายอีกนิดนะครับวิถีชีวิต เช้าเด่นชัยครับ นี่ธกสครับธนาคารธกสแหม ร้านค้าก็เปิดอย่างเช้าเลยครับนี่ ร้านขาย อะไรไม่รู้ รองเท้าบูทอะไรพวกนี้ครับการเกษตร โอเคครับผมขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ